บทที่3ความโกรธไม่ดีอย่าให้มีในใจ ขอเริ่มด้วยการตอบจดหมายน้องอ้อยนะคะ ขออภัยที่ไม่ได้ตอบส่วนตัวดังที่ขอมา เพราะไม่สะดวกจริงๆค่ะ อย่างที่กำลังตอบอยู่เนี่ยก็เขียนที่วัดอัมพวัน มาค้นคว้าเกี่ยวกับงานวิจัยด้วย มาเข้ากรรมฐานด้วย หอบหิ้วงานมาทำด้วย ถ้าจะให้ตอบส่วนตัวต้องไปหาซอง หาสแตมป์ ไปที่ทำการไปรษณีย์ ยิ่งช้าไปใหญ่เลยค่ะ จดหมายจากต่างประเทศกองพเนินอยู่บนโต๊ะทำงาน บางฉบับเกิน2 ปีแล้ว ยังไม่ได้ตอบเลยค่ะ น้องอ้อยขอสมัครเป็นน้องสาว พี่ยินดีรับ หน้าที่พี่สาวค่ะ เรื่องลูกชายไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ พี่มีเพื่อนๆเป็นทหารหญิงหลายคน เขาบอกว่าถ้าลูกชายพี่มีปัญหาให้พาไปสมัครเป็นทหาร เขาดูแลดีมาก อยากเรียนอะไรก็ให้เรียน เห็นว่าถ้าสมัครเป็นทหารเลย ก็มีเงินเดือนให้เดือนละ 5,000 บาท ในวงเล็บ อันนี้เพื่อนที่ไม่ใช่ทหารบอก เพราะว่าหลานเขาเก เขาจึงอยากให้ไปเป็นทหาร จะได้ฝึกหัดนิสัยให้หายเก น้องอ้อยสวดมนต์ช่วยลูกก็ถูกต้องแล้วค่ะ และเรื่องยาเสพติดก็หายห่วงได้ ทหารเขาเคร่งครัดเรื่องนี้มาก ไม่มีปัญหาอะไรหรอกค่ะ ส่วนเรื่องลูกสาว น้องอ้อยไม่อยากให้ลูกสาวทำงานบริษัท อยากให้ทำราชการ ขณะนี้ข้าราชการกำลังจะหมดไปแล้วค่ะ เพราะรัฐบาลชุดนี้คงไม่ชอบข้าราชการ ไม่ทราบเพราะเหตุใด ไม่มีการบรรจุข้าราชการใหม่แล้วค่ะ ส่วนข้าราชการเก่า ถ้าใครหมดอายุต้องทำบัตรใหม่ เขาก็ไม่ทำบัตรประจำตัวข้าราชการให้แล้วนะคะ อย่างบัตรของพี่จะหมดอายุเดือนกันยายนนี้ พอไปทำบัตรใหม่ ก็จะไม่ได้เป็นข้าราชการอีกต่อไป แต่จะเป็นพนักงานของรัฐ แทนคำว่าข้าราชการนี้มีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ซึ่งสมัยนั้นเรียกว่าราชภัฏแปลว่าคนของพระราชา ประเทศไทยเรามีพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ มาเป็นเวลาช้านาน และพระพุทธศาสนาก็มีอิทธิพลต่อความรู้สึกนึกคิด ตลอดจนวัฒนธรรม ประเพณีของไทย มานานจนแยกจากกันไม่ได้ อยู่ๆก็จะเปลี่ยนไม่เป็นแบบฝรั่ง เรื่องนี้พี่ไม่เห็นด้วยมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นน้องอ้อยไม่ต้องกังวลว่า ลูกจะไม่ได้เป็นข้าราชการ เพราะแม้ข้าราชการเองก็ยังไม่ได้เป็นเลยค่ะ แต่ทำงานบริษัทก็เงินเดือนดีกว่าราชการนะคะ เรามองแต่ส่วนดีไว้ ก็พอจะปลอบใจตัวเองได้บ้าง บอกลูกสาวเธอว่า จะเป็นอะไรก็ตาม อย่างหนึ่งเว้นเสียไม่ได้ก็คือเป็นคนดี ถ้าเรามีความดีเป็นพื้นฐานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ หรือเป็นพนักงานบริษัท หรือพนักงานของรัฐ เราก็ดีได้ ขอให้โชคดีค่ะ ฉบับที่สองเขียนมาจากคุณวิ ซึ่งขออนุญาตไม่ลงชื่อจริง อาจารย์อ่านแล้วเห็นใจมากค่ะ แต่ก็อยากจะให้กำลังใจคุณวิว่า ผู้หญิงที่ตกอยู่ในสภาพเดียวกับคุณวิมีทั่วโลกเลยค่ะ ถึงอย่างไรเราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ อยากให้ท่านผู้อ่านได้รับทราบเรื่องคุณวิค่ะ จึงขออนุญาตนำจดหมายมาลงดังนี้ เรื่องของดิฉันน้ำเน่ายิ่งกว่านิยายน้ำเน่าอีกค่ะ ดิฉันหนีแม่มาทำงานที่กรุงเทพ 40 กว่าปีแล้ว เจอผู้ชายคนหนึ่งเป็นตำรวจ ตอนหลังได้กันโดยจดทะเบียนสมรส คงเป็นกรรมเก่าของดิฉันที่หนีแม่มา จึงทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จ ผู้ชายคนนี้ตอนหลังเขาก็มีผู้หญิงอื่นมากมาย เขาให้ดิฉันทำแท้ง4 ครั้ง จะเป็นด้วยเหตุนี้กระมัง ชีวิตดิฉันจึงได้เป็นอย่างนี้ ดิฉันมีลูกกับเขา3 คน ต่อมาเขาก็ให้ดิฉันไปอยู่กับพ่อแม่เขาที่ต่างจังหวัด ลูกของดิฉันเสีย2 คน คือลูกชายคนโตกับลูกสาวคนกลาง เสียตอนอายุ 21 ปีทั้ง2 คน ลูกชายเสียปี 34 เขาเป็นเด็กดีมาก รู้ว่าพ่อแม่เป็นอย่างนี้ก็ตั้งใจเรียน กำลังจะจบปวส.ก็มาเสีย ดิฉันหวังพึ่งเขามาก จนป่านนี้ก็ยังไม่ลืมเขาเลยค่ะ พูดถึงเขาทุกครั้งน้ำตาไหลทุกครั้ง พอสิ้นลูกชายดิฉันก็หมดกำลังใจ ตอนนั้นทำงานที่โรงเรียน เจ้าของเข้าใจดี ให้ลูกดิฉันเรียนฟรีทั้ง3 คน ดิฉันก็ระลึกถึงบุญคุณเขาเสมอค่ะ ส่วนพ่อเขานั้นไม่ต้องพูดถึง เขาจะมีเมียใหม่เรื่อย มีลูกเต็มไปหมด แต่ไม่เลี้ยง แม่เด็กเลี้ยงกันเองเหมือนดิฉันนี่แหละค่ะ ดิฉันรู้ตัวดีว่าดิฉันมีกรรมมากจึงเป็นอย่างนี้ แม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นลูกจ้างเขาอยู่ อายุ60แล้วค่ะ ลูกสาวคนเล็กที่แต่งงานแล้วแฟนก็มีผู้หญิงอื่นอีกเหมือนกัน ดิฉันสวดมนต์ทุกวันเพื่อที่จะมีกำลังใจต่อสู้อะไรๆต่างๆที่ผ่านเข้ามา ได้อ่านศาลา และท่านหลวงพ่อวัดอัมพวัน อยากไปเข้ากรรมฐานมากค่ะ จะหาโอกาสไปให้ได้ อยากเล่ามากกว่านี้ค่ะแต่กลัวอาจารย์จะไม่มีเวลาอ่าน อยากเรียนอาจารย์ว่า สวดมนต์ไม่ได้จุดธูปเทียนจะได้ไหมคะ เพราะอยู่บ้านเขาไม่มีห้องส่วนตัวค่ะ ลูกชายที่ตายแล้วมาเข้าฝัน ถามเขาว่าทำไม ผอมนักเขาบอกว่ากินไม่ได้ เพราะอะไรคะ เวลาดิฉันพูดถึงเขา น้ำตาไหลทุกครั้ง เขาจะบาปหรือเปล่าคะ ลูกสาวคนกลางยังไม่ได้เผา เขาล้างป่าช้าไปแล้วเราจะทำยังไงดีคะ ตายตั้งแต่ปี35ปอเต็กตึงไปฝังแบบศพไม่มีญาติ เพราะเขาตายตั้ง10 วัน ดิฉันถึงได้รู้ ประกอบกับไม่มีเงินด้วยค่ะ ตอนนี้ดิฉันดูแลคนแก่ เวลาอารมณ์เขาไม่ดีเขาก็จะไล่ดิฉันตลอด แล้วก็หาว่าดิฉันจะลักนั่นขโมยนี่ จะเรียกว่ากรรมหรือเปล่าคะ ดิฉันยังมองไม่เห็นเลยว่า จะเอาลูกขึ้นเผาได้เมื่อไร เพราะเงินไม่มี และขอเรียนถามอาจารย์ว่า ถ้าเขาล้างป่าช้าไปแล้ว เราจะทำพิธีเผาอย่างไรคะ ดิฉันอยากไปเข้ากรรมฐานเพื่อจะล้างบาปต่างๆถ้าไปต้องเตรียมอะไรไปบ้างคะ ทุกวันนี้ดิฉันสวดพาหุงชินบัญชร อาจารย์บอกว่าสวดธรรมจักร ดิฉันก็จะสวดตามค่ะ และเมื่อสวดจบแล้วก็จะแผ่กุศลว่า ให้แผ่ไปถึงลูกสาวและหลาน เอ่ยชื่อเขาเขาจะได้ไหมคะ ดิฉันดีใจมากที่สุดที่อาจารย์ได้รางวัลระดับโลก ดิฉันไม่ได้เป็นญาติกับอาจารย์ แต่ความรู้สึกเหมือนอาจารย์เป็นญาติค่ะ อ่านกุลสตรี สิ่งแรกที่อ่านก็คือศาลา แล้วก็วัฏจักรชีวิตค่ะ ขออนุญาตเรียกคุณวิว่าพี่วิก็แล้วกันนะคะ เพราะไหนๆก็รู้สึกว่าเป็นญาติกัน ในสังสารวัฏอันหาที่สุดมิได้นี้ พี่วิกับหนูก็ต้องเคยเป็นญาติกันมาก่อนแน่ค่ะ รวมทั้งท่านผู้อ่านด้วย อยากจะบอกว่าเห็นใจพี่วิมาก แต่ในความโชคร้ายนั้นก็ยังมีความโชคดีอยู่ คือถึงพี่วิจะมีอายุ60แล้ว ก็ยังมีงานทำ แม่บ้านของหนูคือพี่ลำดวนอายุ57ปี อยู่กับหนูมาเกือบ5ปี หนูยังต้องส่งกลับบ้าน เพราะไม่มีเงินเดือนจ่าย เดือนละ 4,500 ส่งกลับเมื่อวันที่14 เมษายนที่ผ่านมา หนูร้องไห้มากมาย เพื่อนโทรมาก็ร้องไห้ ร้องไห้โฮโฮจนเพื่อนตกใจ นึกว่ามีใครตาย พอรู้ว่าพี่ดวนไป เพื่อนก็บอกว่า เขาไปอยู่กับลูกเขาสบายแล้ว พี่สิยังต้องแบกหนี้อีกตั้งหลายล้าน ทุกข์กว่าคุณดวนตั้งแยะ เท่านั้นเองหนูก็หยุดร้องไห้ได้ทันที เชื่อไหมคะว่า ร้องตั้งแต่พี่ดวนลงจากรถ ขับรถไปส่งที่หัวลำโพง ขึ้นทางด่วนกลับบ้านก็ขึ้นผิด แทนที่จะเสีย40 บาท ก็เป็น80 บาท พี่ดวนได้เงินไป 23,000 บาท ทั้งเงินเดือนและโบนัส บอกว่าจะไปสร้างบ้านให้ลูกอยู่ พอพี่ดวนไปหลานๆก็มาอยู่กันเต็มบ้าน แต่หนูก็คิดถึงพี่ดวน เพราะว่าต้องทำงานเอง บ้านเรือนก็รกรุงรัง หลานๆเขาก็ไม่ค่อยได้ช่วยสักเท่าไหร่ ที่เขียนเล่าเนี่ย ก็เพื่อจะบอกพี่วิว่า พี่ยังโชคดีที่อายุ60แล้ว ยังมีงานทำ ส่วนเขาจะอารมณ์ไม่ดีว่าอะไรบ้างก็อย่าถือสาคนแก่ ให้ท่องคาถาสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ที่หลวงพ่อวัดอัมพวันท่านสอนให้ท่อง เป็นคาถาเมตตามหานิยมว่า เมตตาคุณนางอรหังเมตตา เขาจะว่าอะไรก็อย่ารับฟัง ท่องอย่างนี้ไว้อย่างเดียว เชื่อหนูนะคะ แล้วพี่วิจะเจริญในหน้าที่การงานค่ะ หรือจะคิดอีกแง่ว่า เราช่วยให้เขาได้ระบายความหงุดหงิดออกมา เขาจะได้ไม่เก็บกด และเราก็จะได้ไม่ต้องเก็บความหงุดหงิดของเขามาไว้ในใจ 2-3 วันก่อน หนูอ่านหนังสือสวดมนต์ฉบับสมบูรณ์ของทอธีรนันท์ มีคาถาแก้ความโกรธ หนูอ่านครั้งเดียวจำได้ ทันที แล้วก็จะจำไว้ท่อง เวลาที่กำลังโกรธ คาถามีดังนี้ค่ะ อัคคีมหาอัคคี ความโกรธไม่ดี อย่าให้มีในใจ ตอบคำถามพี่วินะคะ สวดมนต์ไม่ได้จุดธูปเทียนก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเราไม่สะดวกที่จะทำเช่นนั้น แต่ใจสิคะสำคัญมาก สวดด้วยใจนะคะ ถ้าใจเราเป็นสมาธิขณะสวด เราก็ได้บุญมาก จะอุทิศไปให้ใครเขาก็จะได้รับค่ะ เรื่องลูกชายมาเข้าฝัน เขาบอกว่ากินไม่ได้ เพราะไม่ได้ทำไว้ค่ะ คือเขาคงไม่เคยทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ หรือไม่เคยใส่บาตร เมื่อไม่ได้ทำไว้ก็กินไม่ได้ เพราะของที่คนอื่นทำไว้ เราก็กินไม่ได้ แต่พี่วิช่วยได้ โดยถวายสังฆทาน และอุทิศให้เขา ไม่ต้องเสียใจว่าลูกไปเกิดเป็นเปรต เพราะแม้แต่พระพุทธเจ้าของเรา ก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็ทรงเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏมานาน เคยอุบัติในทุคติภูมิ เช่น เคยอุบัติในนรก แต่ไม่อุบัติในอเวจีนรก เคยอุบัติเป็นเปรตประเภท ปรทัตตุปชีวิกเปรต แต่ไม่อุบัติเป็นเปรต3ประเภท คือ ขุปปิปาสิกเปรต นิชามัตตันหิกเปรต และกาลกันจิกเปรต เคยอุบัติเป็นเดรัจฉาน แต่ไม่ได้ใหญ่ไปกว่าช้าง และไม่เล็กไปกว่านกกระจาบ แต่ในที่สุดพระองค์ก็ทรงบำเพ็ญบารมี จนสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ถึงเราเองก็เคยเกิดในทุคติภูมิมา เพียงแต่เราระลึกชาติไม่ได้จึงไม่รู้ เวลาพี่วิพูดถึงลูกก็เลิกน้ำตาไหลเสียที เพราะถึงแม้ว่าเขาจะไม่บาป แต่เขาก็ไม่สบายใจที่เห็นแม่เป็นทุกข์ พี่วิบอกว่าเขาเป็นคนดี อีกหน่อยเขาก็จะไปเกิดในภูมิที่ดี ยิ่งถ้าไปทำกรรมฐานอุทิศกุศลให้เขา เขาก็จะได้ไปเกิดเร็วๆ มีตัวอย่างหลวงพ่อท่านเล่าไว้หลายเรื่อง ที่พ่อแม่มาเข้ากรรมฐานช่วยลูกให้พ้นจากนรก หรือลูกมานั่งกรรมฐานช่วยพ่อแม่ให้พ้นจากนรก ต้องหาเวลามาเข้ากรรมฐาน แล้วก็ตั้งใจปฏิบัติจะช่วยลูกได้ ควรมาสัก7 วัน โดยมาวันโกน จะช่วยได้ทั้งลูกสาวลูกชาย เรื่องเผาศพลูกสาวไม่ต้องไปคิด ป่านนี้เขาไปเกิดแล้ว ไม่ต้องไปผูกพันกับเรื่องพิธีกรรม ให้เข้ากรรมฐานดีกว่า คิดว่าตอบคำถามพี่วิครบแล้วนะคะ ไม่มีอะไรดีเท่ากรรมฐานค่ะ เสื้อผ้าชุดขาวที่วัดมีให้ยืมค่ะ ขอให้ตั้งใจปฏิบัติแล้วจะได้ผล อย่าไปพูดคุยกับใคร ถ้าไม่พูดเลยตลอด7 วันยิ่งดี คงได้รับหนังสือไฟไหนเล่า ร้อนเท่าไฟนรกแล้วนะคะ ฉบับที่3เขียนมาจากคุณนยนา คงนำลงทั้งหมดไม่ได้เพราะเนื้อที่ไม่พอ ขอชมว่าเขียนเก่งจริงๆค่ะ ตั้งสีหน้ากระดาษ ตัดตอนมาลงเฉพาะที่เห็นว่าสมควรนะคะ คอลัมน์ศาลาธรรมโอสถของอาจารย์เมื่อได้อ่านแล้วช่วยให้หนูมีความเข้าใจกับเรื่องพุทธศาสนาธรรมะมากขึ้นอ่านแล้วมีความสุขใจ ติดใจคอลัมน์ศาลาธรรมโอสถ อีกทั้งเรื่องวัฏจักรชีวิตหนูก็ชอบอ่านค่ะ ตอนนี้ศาลาถูกปิดไปแล้ว อ่านใต้ร่มมณฑารพแทนนะคะ เรื่องที่คุณนยนาเล่ามาตั้งแต่เรื่องการสวดมนต์ ซึ่งมีถึง20รายการ อาจารย์ขอติงว่ามากไปค่ะ และบทที่สวดก็เข้าลักษณะอ้อนวอน บนบานศาลกล่าว ซึ่งไม่ใช่สาระของพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้อ้อนวอนหรือเซ่นสรวง ไม่ได้สอนให้พึ่งอำนาจภายนอก แต่ว่าสอนให้พึ่งตนเอง ฉะนั้นสิ่งที่สวดในจำนวน20รายการที่เขียนมานี้ รายการไหนเข้าข่ายอ้อนวอนบนบานศาลกล่าวสมควรที่จะตัดออก คุณบอกว่าสวดถึง5 ทุ่ม แล้วก็ยังต้องกรวดน้ำ เอาน้ำมารดต้นไม้ตอน5 ทุ่ม ก็กลัวเลยกลายเป็นปัญหานุงนางไปหมด เรื่องสวดมนต์แล้วกรวดน้ำก็ไม่จำเป็นนะคะ เป็นเรื่องของพิธีกรรม พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งปัญญา ถ้าขาดปัญญา การปฏิบัติของเราอาจกลายเป็นศีลพตปรามาสไป ในวงเล็บคือความยึดมั่นในศีลพรต โดยสักแต่ว่าทำตามกันไปอย่างงมงาย หรือเห็นว่าขลังหรือว่าศักดิ์สิทธิ์ ส่วนเรื่องพระภิกษุที่คุณเล่าพฤติกรรมของท่านมานั้น ขอบอกว่าสิ่งที่พระรูปนี้ทำ ไม่มีในคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เชื่ออย่างงมงาย เรื่องขันธ์ห้าก็เป็นเรื่องหลอกลวงกันอย่างแท้จริง ขันธ์ห้าไม่มี มีแต่ขันธ์ห้าซึ่งได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ทุกคนมีขันธ์ห้าอยู่แล้ว อย่าไปรับขันธ์ของคนอื่นมาอีก แค่ขันธ์ของตัวเองก็ยังบริหารไม่ไหว และทำไมจะไปรับขันธ์คนอื่นอีกล่ะคะ เวลานี้หลอกลวงกันมากเหลือเกิน อย่าพาตนไปเป็นเหยื่อของพวกนี้เลยนะคะ อยากเรียนให้ท่านผู้อ่านบุญกุศลนั้นถ้าเราทำไว้มากๆทำด้วยสติปัญญา ไม่ทำด้วยความงมงาย เวลาที่เราตกทุกข์ได้ยากหรือเกิดเหตุเพศภัยอะไร ที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิด บุญกุศลที่ทำไว้ช่วยเราได้ อย่างเพื่อนร่วมงานของอาจารย์ ขอเรียกด็อกเตอร์น้อย เพราะเจ้าตัวไม่อนุญาตให้ออกนามจริง ด็อกเตอร์น้อยเป็นคนมีเมตตาใครตกทุกข์ได้ยากมาขอความช่วยเหลือ ด็อกเตอร์น้อยไม่เคยปฏิเสธ คุณแม่ของด็อกเตอร์น้อยเคยเป็นครูสอนที่จังหวัดฉะเชิงเทรา นับถือหลวงพ่อโสธรมาก แล้วก็ชอบทำบุญ เวลาอาจารย์ไปทำบุญที่วัด ด็อกเตอร์น้อยกับคุณแม่จะฝากเงินไปทำทุกครั้งที่ทราบ พอเพศภัยมาคือวันเสาร์ที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2546 เวลา 2:30 น.ได้เกิดเพลิงไหม้บ้านที่ติดกัน คุณแม่เห็นบุรุษสวมชุดสีขาวลอยอยู่บนหลังคา และก็เป่าไฟออกไปจากบ้าน เห็นเป็นหลวงพ่อโสธร และพระเครื่องลอยเต็มหลังคาหมด เพื่อนบ้านสองรายก็เห็นอย่างเดียวกัน ปรากฏว่าบ้านด็อกเตอร์น้อยไม่ไหม้ไฟ รถดับเพลิงมาหลังจากไฟไหม้ไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมง แต่ไม่มีน้ำ ด็อกเตอร์น้อยเปิดน้ำแท้งใต้ดินให้ เป็นน้ำที่เก็บไว้ใช้อพาร์ตเมนต์ ปล่อยน้ำจนหมดไฟก็ยังไม่ดับ ในที่สุดต้องสูบน้ำจากสระว่ายน้ำของโรงเรียนสองแห่ง ใกล้ๆบริเวณนั้นมาช่วยดับ เพลิงจึงสงบลง ทำไมบ้านด็อกเตอร์น้อยไม่ถูกไฟไหม้ ทั้งที่บ้านแถวนั้นถูกพระเพลิงเผาผลาญไปกว่า20หลังคาเรือน เรื่องอย่างนี้ไม่มีในตำราค่ะ